กลับมาติดตามกันต่อนะคะในภาวะที่เงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นทั่วโลกนะคะนักลงทุนก็หันไปที่ดอลลาร์สหรัฐดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าค่ะต้องบอกว่า น่าจะเป็นการแข็งค่าเกือบแตะระดับสูงสุดในรอบ 20 ปีด้วยกันนะคะวันนี้เรามีบทวิเคราะห์มาฝากกันค่ะว่าดอลลาร์จะแข็งค่าไปถึงเมื่อไหร่และกระทบอะไรบ้างให้คุณมนชัยเล่าให้ฟังค่ะ
มองดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มองเงินสกุลตราต่างๆทั่วโลกด้วยนะครับว่าณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเราใช้มาตรการอะไรนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราคุยกันเรื่องเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่านะครับแล้วก็ส่งผลกระทบไปกับเขตเศรษฐกิจต่างๆวันนี้หยิบประเด็นก็คือเรื่องของตลาดเกิดใหม่ทั้งหลายแน่นอนนะครับประเทศไทยของเราก็อยู่ในนั้นด้วยอาจจะส่งผลกระทบแต่สิ่งที่สำคัญก็คือประเทศที่มีหนี้ต่างประเทศสูงๆน่าเป็นห่วงครับเพราะว่ายิ่งดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นเท่าไหร่นั่นก็หมายถึงว่าภาระหนี้ต่างประเทศของเขาก็เยอะมากขึ้นเท่านั้นรวมไปถึงประเทศผู้นำเข้าสินค้าเพื่อที่เอามาประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆภายในประเทศด้วยนะครับขยับไปดูจากกราฟิกแรกกันก่อนครับ กราฟิกแรกครับคุณผู้ชมครับ ถ้าไปเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ สักช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาวันพุธนี่แหละนะครับเราไปดูตัว dollar index เวลาจะดูเทียบว่าดอลลาร์สหรัฐทิศทางการเคลื่อนไหวเป็นอย่างไร ถ้าเราดูเงินบาทเราก็ไปเทียบกับดอลลาร์สหรัฐที่เป็นเงินสกุลหลักแต่เงินดอลลาร์สหรัฐเวลาเทียบดูทิศทางเขาไปเทียบกับตะกร้าเงินที่มี6สกุลหลักด้วยกันนะครับก็จะมีทั้งตัวปอนด์สเตอร์ลิงมีเงินยูโรมีเงินดอลลาร์แคนาดาโครนาสวีเดนมีฟรังก์สวิสและเอามาดูว่าทิศทางเป็นอย่างไรถ้าไปดูช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับตัว dollar index ยังอยู่ประมาณ95 ด้วยกันนะครับแต่ว่า ในช่วงวันพุธที่ผ่านมาขยับขึ้นไปเกือบ104ด้วยกันนะครับนั่นก็แสดงว่าณตอนนี้เราเห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นของตัว dollar index ที่สะท้อนว่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างชัดเจนครับนี่เป็นการแข็งค่าในระดับที่ค่อนข้างที่สูงในรอบ 20 ปีนับตั้งแต่ปี 2545 ณ ตอนนั้นครับตัว dollar index ไปถึง 104.49 ด้วยกันครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ ทำให้เห็นภาพแล้วนะครับจากตัว dollar index มาดูกันต่อแล้วดอลลาร์แข็งเพราะอะไรมันมีปัจจัยครับเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นกับอุปสงค์และอุปทานและกลไกในกระบวนการในการจัดการอัตราแลกเปลี่ยนเสมอครับถ้าไปดูส่วนที่1ก็คือณตอนนี้ปัจจัยใหญ่เลยครับก็คือธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดส่งสัญญาณมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านั้นกังวลกันด้วยซ้ำไปนะครับว่า อาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ 0.75% แต่ท้ายที่สุดก็ขยับมา 0.5% เป็นไปตามที่ตลาดคาด ก็มองว่าค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับณตอนนี้หลายฝ่ายก็เลยมองว่าดอลลาร์สหรัฐอาจจะกลายเป็นหลุมหลบภัยทางการเงิน ท่ามกลางความผันผวนความไม่แน่นอนเราก็จะเริ่มเห็นข่าวรัสเซียยูเครนโควิด -19 ในจีนยังไม่นับรวมปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ที่จะลามไปทั่วเอเชียและแปซิฟิกหรือเปล่าต้องดูต่อนะครับ ตลาดตอนนี้ผันผวนหนักทีเดียวนะครับเพราะว่าทางเฟดก็พยายามที่จะดูดซับสภาพคล่องออกเราได้ยิน QE มานานหรือว่านโยบายผ่อนคลายเชิงปริมาณณตอนนี้จะเจอ QT ครับคือเป็นการลดงบดุลแล้วก็จะดูดซับสภาพคล่องกลับไปด้วยดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอร์ตการลงทุนเราก็จะเห็นว่าณตอนนี้หลายคนก็ขาดทุนไปเยอะพอสมควรนะครับรวมไปถึงเจอกับความผันผวนค่อนข้างหนักอีกเรื่องหนึ่งก็คือเงินเฟ้อของโลกตอนนี้ดูแย่ลงแนวโน้มเศรษฐกิจก็ไม่สู้ดีครับถ้าไปดูจากตัวเลขการคาดการณ์เศรษฐกิจ IMF มองว่าปีนี้ 3.6% ธนาคารโลกมองว่าโต 3.2% เมื่อสักครู่ที่รายงานกันไปนะครับวันนี้ธนกิจรายใหญ่ระดับโลกก็ยังมองว่าน่าจะเติบโตต่ำกว่า 3% แล้วนี่คือเศรษฐกิจของโลกทั้งใบจากเดิมที่มองว่ามันน่าจะดูดีด้วยซ้ำเรามาถึงปลายของยุคที่เราหวาดกลัวเรื่องโควิด -19 แล้วนะครับแต่ว่ามาถึงตอนนี้เรื่องกลับตาลปัตรเมื่อมีปัจจัยเรื่องของรัสเซียและยูเครน ซึ่งเป็นปัจจัยที่ 5 ต้องไปดูว่ารัสเซียและยูเครนจบเมื่อไหร่จบอย่างไรแล้วกระทบกับเศรษฐกิจในวงกว้างมากน้อยแค่ไหนแต่ต้องยอมรับว่าตอนนี้ทั่วทั้งโลกได้รับผลกระทบจากปัจจัยข้อนี้เหมือนกันครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ ทีนี้ถ้าไปดูครับว่าดอลลาร์สหรัฐเคลื่อนไหวอย่างไรเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นๆเราก็จะเห็นนะครับว่าดอลลาร์สหรัฐดูแข็งค่าขึ้นมา 8% กว่าๆเกือบ 8.6% แต่ถ้าไปดูเมื่อเทียบกันครับดอลลาร์กับฟรังก์สวิสฟรังก์สวิสก็อ่อนค่าลงไปเกือบ 7% ยูโรครับยูโรนี่ชัดเจนเลย 7.78% เราก็จะเห็นปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจของยุโรปในตอนนี้แล้วก็ประเด็นเรื่องของรัสเซียยูเครนนี่แหละครับดอลลาร์กับปอนด์สเตอร์ลิงครับเงินปอนด์อ่อนไป 10% โครนสวีเดน 10% เงินเยนก็ยังอ่อนค่าอยู่เลยนะครับ 12.75% เงินเยนตอนนี้อ่อนค่ายวบเหลือเกินนะครับแต่สวนทาง กับการเติบโตทางเศรษฐกิจของทางญี่ปุ่นที่พยายามที่จะกระตุ้นเท่าไหร่มันก็ไม่กระเตื้องเท่าที่ควรนะครับญี่ปุ่นก็เจอกับโจทย์ใหญ่พอสมควรแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นภาวะการถดถอยหรือว่าการเติบโตที่ชะลอตัวอย่างมีนัยสำคัญในญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นก็ยังต้องมีเรื่องที่เฉพาะตัวที่ต้องจัดการต่อไปภาพนี้ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าดอลลาร์ดูแข็งโดดเด่นเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นๆครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปมาดูในประเทศที่เป็นตลาดประเทศเกิดใหม่กันบ้างดีกว่านะครับตลาดประเทศเกิดใหม่หรือว่า emerging market ที่เราเคยพูดถึงกันมันดูมีเสน่ห์ในช่วงยุคก่อนโควิด -19 มากเลยนะครับเพราะว่ามีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างร้อนแรง สูงเกือบ 10% บ้างนะครับ 5% 7% แถวอาเซียนนี้ก็ต้องเห็นแต่ทีนี้ถ้าไปดูครับรูเปียอินโดนีเซียก็อ่อนค่านะครับ 1.4% ดองเวียดนามอ่อนค่า 1.6% เปโซฟิลิปปินส์ 2.2% ฟิลิปปินส์ก็ยังเป็นประเทศหนึ่งที่ต้องไปจับตาดูกันต่อเพราะว่าเพิ่งจะเลือกตั้งแล้วเปลี่ยนผู้นำใหม่บ้างก็ว่าค่าเงินที่อ่อนค่านี้เป็นปัจจัยระยะสั้นจากผลตอบรับของตลาดที่มีต่อผู้นำคนใหม่นะครับเรื่องฟิลิปปินส์เล่าแล้วเราก็จะต้องมองไปถึงประวัติศาสตร์ยาวทีเดียวครับขณะที่เงินบาทของไทยครับก็อ่อนค่าลงไป 3% เมื่อเทียบกับรูปีอินเดียรูปีอินเดียเขาก็อ่อนค่าลงไปเกือบ 4% ครับ ริงกิตมาเลเซียเงินจาร์ดเมียนมานะครับ 4% 4% กว่าๆเงินหยวนของจีนอ่อนค่าไป 5.4% จีนนี่แหละครับเงินหยวนที่อ่อนค่ายังเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าจีนยังใช้มาตรการที่เข้มงวดเข้มข้นเหลือเกินครับแม้ตอนนี้จีนจะพยายามสื่อสารกับเวทีโลกว่าจีนใช้รูปแบบ Dynamic Zero COVID ก็คือโควิดต้องเป็นศูนย์ก็จริงแต่มาตรการก็ปรับได้ทำให้มันเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ได้นะครับ ทีนี้ถ้ามาดูกันต่อนะครับส่วนของจีนนี่แหละคุณผู้ชมครับจีนยังจะต้องเจอกับภาวะที่กดดันต่อไปจากปัจจัยเรื่องของโควิด -19 และณตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าจีนก็เริ่มที่จะเข้าไปจัดการกับมาตรการเรื่องของเงินหยวนที่อ่อนค่าอย่างมีนัยสำคัญเรื่องจีนเป็นปัจจัยใหญ่ครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะครับเมื่อสักครู่ทำให้เห็นแล้วนะครับว่า สกุลต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้างขยับไปดูกราฟิกถัดไปครับ ทีนี้ดอลลาร์แข็งค่าแล้วไปเปรียบเทียบกับสัดส่วนของหนี้ต่างประเทศเป็นอย่างไรมองตัวสีเขียวอ่อนเทียบกับสีน้ำเงินนะครับปี 2556 ก็คือตัวพายชาร์ตที่อยู่ใกล้ๆผมแล้วไปเปรียบเทียบกับปี 2564 18% กระโดดไป 31% นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงว่าณตอนนี้ถ้าแปลงเป็นตัวเลขง่ายๆที่ Fitch Rating เขาไปดูดอลลาร์แข็งค่าขึ้นใครที่ไปกู้ต่างประเทศมาเยอะ แล้วเป็นภาระกับทางหนี้สาธารณะของประเทศกำลังจะเจอกับภาระที่ใหญ่ขึ้นทั้งส่วนของดอกเบี้ยส่วนของที่จะต้องไปจ่ายคืนยังไม่นับรวมหนี้ของภาคเอกชนด้วยนะครับที่ไปกู้ไปยืมเงินจากต่างประเทศและเป็นหนี้สินค้าหนี้ บริการต่างๆที่เกิดขึ้นจากการนำเข้าของพวกนี้มันก็ทำให้ก้อนมันใหญ่ขึ้นเพราะว่าค่าเงินของตัวเองมันก็อ่อนค่าลงสวนทางกับดอลลาร์ที่แข็งขึ้นเจอกันหลายต่อทีเดียวจุดนี้เนี่ยแหละครับคือจุดประสงค์ที่วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังว่าประเทศเกิดใหม่ประเทศที่มีหนี้สาธารณะสูงน่าเป็นห่วงครับ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปถ้าไปดูตัวภาวะการเงินทั่วโลกในช่วงที่ผ่านมาเราก็วัดแบบนี้นะครับจากตัว FCI มันจะค่อนข้างตึงตัวพอสมควร ทั่วโลกอยู่ที่ 120 basis point แต่ตลาดเกิดใหม่ไปที่ 190 basis point มองกันแบบนี้ว่าช่วงที่ผ่านมาครับตั้งแต่ปี 2563 ขยับมา 2564 มาถึงช่วงปี 2565 เราจะเห็นปริมาณเงินที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควร ช่วงปี 2563 ถ้ายังจำกันได้ครับเราเห็นว่าทางธนาคารกลางสหรัฐอัดฉีดเต็มเหนียวเลยครับใช้งบประมาณแบบไม่จำกัดในการที่จะให้ปริมาณเงินมันล้นระบบเพื่อที่จะประคองเศรษฐกิจไปต่อให้ได้แต่ณตอนนี้ทิศทางมันกลับแล้วครับกลายเป็นว่าต้นทุนต่างๆของประเทศเกิดใหม่สูงขึ้นครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูในกราฟิกถัดไปครับแล้วก็จะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไปไล่เรียงกันดูนะครับกับสิ่งที่เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศในกราฟิกนี้นะครับ ทีนี้ เงินสำรองระหว่างประเทศ ชื่อมันบอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับเป็นเงินที่ไปเก็บไว้ที่ธนาคารกลางธนาคารกลางไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับแล้วเงินตรงนี้มันก็มีผลอย่างมากกับเรื่องของ สิ่งที่เป็นงบดุลของประเทศสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนและแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงในระบบเศรษฐกิจการเงินก็ส่งผลกระทบทั้งนั้นกับทุนสำรองระหว่างประเทศถ้าไปดูจีนนะครับ จีนตัวเงินสำรองระหว่างประเทศก็ลดลงไปนะครับ 70,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐตอนนี้อยู่ 3.3 ล้านล้านขณะที่อินเดียก็ลดลงไป 2,000 กว่าล้านเกือบ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเกาหลีใต้ลดลงไป 8,500 กว่าล้านไทยของเราก็เช่นเดียวกันหายไปนะครับอยู่ที่ 11,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้ามองแบบนี้มันหายไปไหนต้องบอกว่าทุกอย่างมันสมดุลกันสองข้างอยู่แล้วนะครับสำหรับกระบวนการทางบัญชีทั้ง เดบิตและก็เครดิต เมื่อมีการไปจัดการกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะดูแลเรื่องของเสถียรภาพเงินตราที่ถือเป็นสกุลต่างประเทศเหล่านี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ส่งผลกระทบกับก้อนที่รวมอยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศเราจะเห็นเลยนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเงินบาทอ่อนค่าค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับจนตอนนี้ก็เริ่มที่จะถูกพูดถึงว่ามันอ่อนไปหรือไม่หรือว่ามันเหมาะสมกับบริบทแล้วในมุมของผู้ส่งออกเพราะว่าปัจจัยเรื่องของราคาพลังงานยังเป็นเรื่องใหญ่และถ้าอ่อนยวบไปเรื่อยๆเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปถ้าไปดูนะครับแล้วแต่ละประเทศเขาใช้มาตรการอะไรในการพยุงค่าเงินของตัวเองกันบ้างไล่ให้ดูแบบนี้นะครับตั้งแต่ธนาคารกลางเกาหลีใต้เอาละ ในเมื่อตอนนี้ค่าเงินวอนอ่อนค่าก็ใช้เป็นวิธีขายเงินดอลลาร์ออกครับถือให้น้อยลงแล้วก็ไปถือเงินสกุลของตัวเองมากยิ่งขึ้นมันก็จะมีกระบวนการของทางธนาคารกลางที่เขาใช้อยู่แล้วนะครับในการไปลดแรงกดดันไปที่ค่าเงินขณะที่ธนาคารกลางจีนครับ ธนาคารกลางจีนแล้วก็จะเห็นว่าประกาศชัดเจนในการลดอัตราส่วนสำรองเงินฝากต่างประเทศจากเดิม 9% ลดลงมา 8% นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่าทำให้ทั้งระบบถือสัดส่วนเงินสำรองของเงินตราต่างประเทศน้อยลงเพราะว่านักวิเคราะห์มองว่าจีนดูกังวลพอสมควรเลยครับสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะค่าเงินหยวนที่อ่อนค่าณตอนนี้ความไม่แน่นอนยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงและทั่วโลกยังจับตาดูอยู่ที่จีนนะครับว่าจีนจะเอาอย่างไรกับเรื่องของโควิด -19 ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ณตอนนี้ห่วงโซ่อุปทานโลกอาจจะชะงักงันอยู่ที่จีนด้วยนะครับแต่จีนเขาก็มีมุมมองในการแก้ไขและจัดการในเหตุผลของจีนที่เราก็จะต้องรับฟังแล้วก็มองว่าจีนไม่เคยดูเบาเรื่องโควิด -19 แล้วณตอนนี้ก็ต้องจัดการในระดับที่สูงสุดทีเดียวนะครับ ขยับไปดูกันต่อครับธนาคารญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นก็จะออกทั้งแถลงการสื่อสารไปในตลาดเสมอนะครับเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินที่เกิดขึ้นเยนช่วงที่ผ่านมาอ่อนค่าและวันนี้ญี่ปุ่นก็เจอกับโจทย์ใหญ่ทั้งหนี้สาธารณะที่ค่อนข้างสูง200 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ตุรกีใช้วิธีค่อนข้างแรงครับเราจะเห็นว่าเงินเฟ้อตุรกีช่วงที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นหลายสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันและที่สำคัญนะตอนนี้พอเงินอ่อนค่าไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนก็จะกังวลกับการถือเงินสกุลตราของตัวเองแล้วหันไปซื้อเงินตราต่างประเทศมากยิ่งขึ้นก็เลยจำกัดช่วงเวลาในการทำธุรกรรมนะครับในช่วงกลางวันในช่วงที่ระบุเอาไว้เริ่มที่จะใช้มาตรการเข้มข้นขึ้นขยับไปดูกราฟิกถัดไปครับ ทีนี้ถ้ามองว่าดอลลาร์สหรัฐดีขึ้นกับธนาคารกลางสหรัฐ ดีขึ้นกับประเทศสหรัฐหรือเปล่ามันก็อาจจะดูดีถ้ามองตามทฤษฎีอย่างง่ายก็คือเมื่อเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นอาจจะนำไปสู่ตัวเลขที่กดดันให้เงินเฟ้อที่วัดผ่านดัชนีราคาผู้บริโภคมันพอที่จะกดต่ำลงไปได้ณตอนนี้ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาเดือนเมษายนล่าสุดออกมานะครับอยู่ที่ 8.3% สูงกว่าที่คาดการไว้เดิมมองว่า 8.1% ตัวเลขเงินเฟ้อสูงแบบนี้อเมริกาก็ต้องใช้ทุกไม้ตายครับในการจัดการแล้วก็กดมันลงมาให้ได้ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปเป็นมุมมองจากทางผู้บริหารของ Lombard Odier นะครับมองว่าแล้วเงินดอลลาร์มันจะแข็งแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนมองได้ว่าถ้าเศรษฐกิจเริ่มกลับมาฟื้นดีขึ้นประเทศต่างๆเริ่มที่จะหายใจหายคอลืมตาอ้าปากได้ ตอนนั้นนั่นแหละนะครับปัจจัยเสี่ยงมันเริ่มเบาลงและเราก็จะเห็นทิศทางของเงินดอลลาร์สหรัฐน่าจะเริ่มอ่อนค่าลงมันไม่น่าจะแข็งไปนานต่อเนื่อง แต่อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าต้องไปดูว่าสถานการณ์ความไม่แน่นอนตอนนี้มันจะเกิดขึ้นไปนานแค่ไหน แล้วกลายเป็นว่าสิ่งรอบตัวเราตอนนี้ที่มองไป คนเริ่มที่จะหันไปถือดอลลาร์สหรัฐเพราะกังวลกับความไม่แน่นอนในอนาคตนี่แหละนะครับ นี่ก็เลยเป็นภาพที่ทำให้เราดูกันอย่างต่อเนื่องว่าเป็นอย่างไร และรายการของเราก็เคยติดต่อพูดคุยกับนักเศรษฐศาสตร์นะครับ แล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์อยู่แล้วว่าเงินบาทก็จะไม่ได้อ่อนค่าไปอย่างต่อเนื่องแบบนี้ เพราะว่าถ้ามีปัจจัยเรื่องของนักท่องเที่ยวเข้ามากิจกรรมทางเศรษฐกิจมาได้ดีขึ้น เงินบาทก็จะเริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นได้บ้างครับคุณผู้ชมคุณชวีรัตน์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ